ครับก็เป็นการเปิดให้มีการขอทุนประจำปีของกองทุน นะครับซึ่งของเราก็จะมีกรอบ นะครับว่าจะต้องเป็นการทำสื่อ นะครับสำหรับเด็กสำหรับผู้สูงอายุสำหรับกลุ่มชาติพันธุ์กลุ่มด้อยโอกาสและเนื้อหาก็ต้องเป็นเนื้อหาที่จะ ส่งเสริม การพัฒนาคุณภาพชีวิตนะครับเป็นเรื่องราวสร้างสรรค์นะครับการสร้างแรงบันดาลใจนี่ก็เป็นเรื่องหนึ่ง ทีนี้พี่สวยซึ่งเขาเป็นผู้ผลิตเนี่ยเขาก็คิดพล็อตว่าเรื่องของ หม่องทองดีเนี่ยมีความน่าสนใจก็อยากจะถ่ายทอดนะครับเพราะมันมีมิติมากมายหลายอย่างทั้งในเรื่องของ ความพยายามการต่อสู้ความร่วมไม้ร่วมมือของผู้คนหลายภาคส่วน เรื่องของ โอกาส ของคนที่อยู่ชายขอบและจริงๆก็รวมไปถึงเรื่องสิทธิมนุษยชนด้วยนะครับมีหลากหลายแง่มุมเลยก็ ก็เลยได้ รับทุนนะครับไปผลิตนะครับเรื่องนี้ก็เราถือว่าวัตถุประสงค์ตั้งแต่ตั้งต้นก็ถือว่าประสบความสำเร็จ นะครับ
พี่พี่ถามพี่สวยว่าจุดจุดที่อยากจะหยิบเอาเรื่องนี้มาทำเพราะอะไร
เอ่อความจริงมันเป็นหนังเล็กๆนะฮะสำหรับเหมือนกับว่าเราเราเห็นคนที่ด้อยโอกาสเขาไม่มี เอ่อเอ่อเวทีสำหรับเขาแล้วก็ผมรู้สึกว่าเรื่องนี้ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องที่ ธรรมดามากๆแต่ผมรู้สึกว่ามันมันมีความซับซ้อนที่เหมือนกับว่า เราอยากช่วยพวกเขานะครับพอได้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 ถามว่าแรงจูงใจความฝันเขาอยากเป็นแค่คนไทยซึ่งอย่างที่ในขั้นต้นคือพวกเราเป็นคนไทยอยู่แล้วเราไม่รู้สึกว่ามันยากแต่สำหรับเด็กที่ด้อยโอกาสเนี่ยการเป็นคนไทยเนี่ยมันยากมากบางครั้งอาจจะ ใช้เวลาทั้งชีวิตก็ไม่สามารถเป็นไปได้แล้วก็คุณหม่องเขาสร้าง miracle ด้วยการที่ กระดาษเล็กๆที่ไม่มีมูลค่าเลยอ่ะไม่มีราคาแต่เขาสามารถที่จะเปลี่ยน เปลี่ยนชีวิตเขาได้เป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นๆต่อมาครับ
การการทำเรื่องจาก based on true story มาเป็นหนังมันมีความยากง่ายยังไงบ้าง
โอ้โฮยากมากเพราะว่ามันมันด้วยเรื่องนี้มันมีความสลับซับซ้อนนะครับแล้วก็เกี่ยวเนื่องกับหลายหน่วยงานซึ่งบางทีพวกเราคนคนไทยทั่วไปจะไม่เข้าใจว่าเอ๊ะมันมันทำไมมันมันมันมีความเอ่อยากไหมอะไรอย่างงี้นะครับเอ่อ สิ่งหนึ่งที่เอ่อที่ถามว่า ซซับซ้อนยังไงก็หมายความว่ามันมี outside story ที่เป็นเป็นเรื่องของการแข่งกีฬาซึ่งกีฬานี้เราก็ไม่เคยมีใครรู้จักเลยว่ามันแข่งยังไงกฎกฎกติกามันเป็นยังไงส่วนที่สองก็คือ Inside Story เป็นเรื่องของการที่ เอ่อต่อสู้เพื่อให้ได้มาซึ่งสิทธิขั้นพื้นฐานในการเอ่อเป็นเป็นประชาชนคนไทยอะครับก็อันนี้ก็เป็นรู้สึกว่าเราต้อง balance มันให้มันดีแล้วก็ด้วยเนื่องจากกองทุนที่เราได้มาเนี่ยมันอยู่ในหัวข้อ strategy ที่เป็นเด็กเด็กติดเกมออนไลน์เราก็เลยต้องเหมือนกับ balance สามส่วนเนี่ยให้มันสมดุลกันนะครับ
ถามคุณหม่องได้ไหมคะแบบว่าการที่พี่โสหยิบเอาเรื่องเรามาเล่าอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกยังไงบ้าง
ครับ ก็
เดินเดินหน้ามานิดนึงก็ได้เสียงไม่ไม่เข้า
รู้ รู้สึกดีใจนะครับที่ว่าเรื่องเรื่องของผมเนี่ยได้นำมาเป็นภาพยนตร์นะครับ ก็จะเรื่องของผมก็จะได้นำไปสร้างแรงบันดาลใจให้กับน้องๆหรือว่าหลายๆคนที่หมดกำลังใจหรือว่ากำลังท้ออยู่นะครับ
ตอนย้อนกลับไปตอนตอนที่เด็ก เราต้องต่อสู้มายังไงบ้างกว่าเราจะได้มาเป็นวันนี้
ก็คือย้อนกลับไปตอนเด็กนะครับก็คือผมก็เริ่มด้วยการแข่งเครื่องบินมาตลอดนะครับก็คือสร้างสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศแล้วก็อ่าสร้างชื่อเสียงให้กับตัวเองเงี้ยครับ พยายามไม่ไม่ไปแบบทำสิ่งที่ไม่ดีเงี้ยครับ
ตอนที่พี่โสดติดต่อมาว่าอยากเอาเรื่องของเราไปทำตอนนั้นแบบว่าเรายังไงบ้างแบบหรือได้มีส่วนมาร่วมในตอนที่ถ่ายทำยังไงบ้างคะ
ก็ตั้งตอนแรกที่พี่สวยเขาโทรมาบอกว่าสนใจอยากจะนำเรื่องของผมไปทำภาพยนตร์ใช่ไหมครับผมก็รู้สึกว่าเออ ตอนแรกก็เอะใจว่าเรื่องของเราเนี้ยจะไปเป็นภาพยนตร์เลยเหรออย่างเงี้ยครับก็พอได้เข้ามาคุยกับพี่เขาแล้วก็พอเขียนบทภาพยนตร์ก็ พอมันเห็นเค้าโครงขึ้นมาก็เออมันดูน่าสนใจดีนะครับก็ในส่วนที่ไป อ่าในในการถ่ายทำก็เข้าไป ดูน้องโบกี้เรื่องการโยนเครื่องบินไงครับคือพี่สวยเขาก็อยากให้แบบเป็นแบบเหมือนสสมจริงก็ไป train น้องเขา แบบให้โยนให้เหมือนที่สุดเนี่ยครับใช่แล้วก็เรื่องการพับเครื่องบินใช่ครับ
คิดว่าเรื่องราวของเรามันจะทำให้คนดูได้อะไรยังไง
เอ่อผมคิดว่าเรื่องของผมน่าจะ สร้างแรงบันดาลใจให้กับ คนที่เข้าเข้ามาดูได้ครับเพราะว่าเอ่อมันแค่เครื่องบินกระดาษใบเดียวจะพลิกชีวิตคนคนหนึ่งมาได้ขนาดนี้อย่างเงี้ยครับ
ถามน้องโบกี้ครับ เป็นยังไงบ้างต้องมาถ่ายทอดเป็นพี่หมอง
อย่างโบกี้เตด้วย
ก็ ก็รู้สึกกดดันมากค่ะเพราะว่า
พูดดังๆเลย
ก็รู้สึกกดดันมากค่ะเพราะไม่รู้ว่าจะรับบทพี่หม่องได้สมจริงเหมือนจริงหรือเปล่าก็เหมือนอย่างที่พี่หม่องบอกค่ะว่าพี่สวยพี่สวยเขาอยากให้สมจริงอยากให้เหมือนจริง
ยากไหมครับ
ยากมากค่ะเพราะเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของผมด้วย
อะไรยากที่สุดตอนเล่นหรือว่าตอนโยนเครื่องบิน
ตอนทั้งคู่อะครับ เพราะตอนนั้นผมยังเด็กก็เวลาอยู่เครื่องบินก็ไม่ค่อยกระโดดเวลาอยู่
อืม
ต้องฝึกนานไหมครับ
ฝึกประมาณสองสามสัปดาห์
อ่ะถามพี่แมนบ้างค่ะ พี่แมนเดินหน้ามาเลยเพราะว่าเดี๋ยวไม
ให้พี่แม่น
ได้ครับผมขอบคุณ
ค์สื่อสารไม่ได้ยิน
เออ
ครับผมครับครับผม
การถ่ายทอดเป็นครูในในเรื่องนี้เป็นยังไงบ้าง
ก็สนุกครับครูวีระก็เป็นตัวละครที่พี่โสยสร้างขึ้นมาเป็นการรวมเป็นการรวมเอาระหว่างครูวิทยาศาสตร์กับครูพละเข้าด้วยกันเป็นครูวีระครับผมก็สนุกครับได้ทำงานกับน้องๆได้ทำงานกับโบกี้ได้ทำงานกับเด็กๆสนุกครับ
คิดว่าเรื่องนี้มันจะทำให้คนดูได้เห็นอะไรยังไง
ก็หวังว่าเรื่องนี้จะทำให้คนดูได้เห็นถึงถึงถึง ไม่ได้ยินนะครับก็หวังว่า <clears throat> ภาพยนตร์เรื่องนี้จะทำให้เห็นให้คนดูเห็นถึงความฝันของเด็กคนคนหนึ่งที่ที่เขาพยายามต่อสู้แล้วก็พยายามทำความฝันให้เป็นจริง ซึ่งความฝันของเขาตอนแรกมันก็เล็กๆมากก็เป็นแค่มาจากแค่กระดาษแผ่นเดียวจนเขาสามารถเป็นตัวแทนของประเทศไปแข่งขันแล้วก็ กลับมาสร้างชื่อเสียงแล้วก็ต่อสู้เพื่อเอาสัญชาติของตัวเองก็ก็คนดูน่าจะได้ตรงนี้ได้เห็นถึงถึงเบื้องหลังว่ามันเป็นยังไงอะไรเงี้ยวิวิถีการเป็นอยู่ของเขากว่าเขาจะมาถึงตรงนี้เป็นยังไงอะไรเงี้ย
น้อง
ครับ
เป็นไงบ้างคะเรื่องนี้
นะน้อง
เรื่องนี้เป็นยังไงบ้าง
ตรงกลางแล้วลงมาตรงกลาง
เรื่องไม่ได้
ตอนที่เล่นสนุกมากๆเลยค่ะ ได้ร่วมงานกับเพื่อนๆ แล้วก็พี่ๆ แล้วก็ผู้ชมค่ะ
ยากง่ายยังไงบ้างคะเรื่องนี้
เรื่องนี้ก็ยากตรงที่ถ่ายทำมีอุปสรรคเข้ามาหลายอย่าง แต่ว่าก็ออกมาเป็นภาพยนตร์ที่เราจะได้ชมกันในวันนี้ค่ะ
สุดท้ายค่ะอยากให้พี่สวยช่วยฝากถึงคนดูหน่อยค่ะ
ก
พี่สวยเดินหน้าเดินเดินมาตรงกลางเลย
็ เอ่อถือว่าเป็นหนังเล็กๆนะครับก็เหมือนกับว่าเราได้ดูมีโอกาสดูหนังไทยสไตล์อื่นเยอะแล้วแต่เรื่องนี้เป็นเรื่องแรกที่เหมือนกับว่าเราคิดว่า จุดมุ่งหมายจริงๆเราเราอยากจะให้พื้นที่กับคนที่ไม่มีโอกาสจริงๆนะครับก็หวังว่า
พอไปแล้ว พอแล้ว
ทุกคนจะมา เหมือนกับว่าเป็นกำลังใจให้กับเด็กๆที่ด้อยโอกาสครับแล้วทีมพวกเราก็ขอขอบคุณนะครับแทนเอ่อ เอ่อคุณครูอาจารย์เอ่อนักกฎหมายแล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนที่แล้วก็ประชาชนคนไทยที่เหมือนกับว่าได้ได้ร่วมกันแล้วก็เอ่อเอ่อทำให้ความฝันพวกเขาเป็นจริงสุดท้ายก็คงต้องขอขอบคุณทางกองทุนสื่อด้วยนะครับที่ให้โอกาสสร้างหนังเรื่องนี้แล้วก็
ครับ
เอ่อขอขอบคุณน้อง
ครับ
ที่ได้โอกาสที่อยู่ตามชายขอบของประเทศไทยขอให้เขามีความฝันและสู้ต่อไปครับ
ครับ เพิ่มเติมนะครับว่าก็โอกาสก็กำลังเปิดอยู่นะครับ เราก็เปิดให้ทุนนะครับสร้างภาพยนตร์ด้วยนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยเป็นทุนปี หกเจ็ด นะครับซึ่งกำลังเปิด นะครับตั้งแต่วันที่หนึ่ง นะครับตุลาคมที่จะถึงนี้นะครับแล้วก็เปิดให้ ยื่นข้อเสนอโครงการเนี่ยไป หนึ่งเดือนเต็มนะครับไปสิ้นสุดวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนะครับในเวลา สี่โมง ครึ่งนะครับระบบก็จะปิดอัตโนมัติเพราะฉะนั้นเราอยากให้เรื่องของ A Time to Fly เนี่ยเป็นต้นแบบนะครับเป็นแรงบันดาลใจสำหรับผู้ผลิตสื่อด้วย ว่าถ้าสนใจที่จะทำสื่อนะครับจากจุดเล็กๆจากจุดเริ่มต้นนะครับแม้มันจะเป็นงานที่ยากลำบากนะครับแล้วก็งบประมาณอาจจะไม่มากมายนัก นะครับแต่กองทุนก็พร้อมที่จะช่วยสนับสนุนอย่างเต็มที่นะครับช่วยแก้ไขปัญหาช่วยผลักดันช่วยคิดนะครับแล้วก็ให้มั่นใจว่าถ้าเราตั้งใจทำงานร่วมกันเนี่ย ก็ผลงานก็จะออกมาดีนะครับข้อดีของทุนของกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์อันหนึ่งก็คือว่าเมื่อทำงานเสร็จแล้วเนี่ย ทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ยนะครับก็เป็นกรรมสิทธิ์ร่วมกันระหว่างกองทุนกับผู้รับทุนนะครับอันนี้ก็จะเป็นจุดตั้งต้นว่าถ้าเราทำงานแล้วสำเร็จนะครับก็สำเร็จไปด้วยกันนะครับอยากเชิญชวนคนที่ทำงานผลิตทุกท่านนะครับส่วน ทุก ทั่วๆไปนะครับก็เรียนเชิญนะครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับจะทำให้เราได้ความรู้สึกดีๆจริงๆนะครับอยากเชิญชวนให้มารับชมกันทั่วประเทศครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
อินเสิร์ตนิดนึง